อ๋อ อยู่ถึงคืนนี้ก็จะเฝ้าใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แม่แม่พากันขึ้นรถพี่บัวเขียวแล้วนะคะ ประทับใจนะคะ ประทับใจ เป็นภาพประทับใจมากเลยนะคะ เย้ แม่ถ่ายรูปกับบัวเขียวนะคะ ยังเหนียวแน่นอยู่นะคะแม่ยังเหนียวแน่นยังเยอะอยู่นะคะ
ยังไปไหนไม่ได้ลูกยังไม่กลับ
เออ
แบบมาข้ามาแล้วได้อะไรได้ความสุขด้วย ใจ
<laughs>
อ๋อแม่ไม่เป็นไรเพราะลูกชายแม่ไม่อยู่ออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวกลับมา
ไหน
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
ยังเหนียวแน่นนะคะยังเหนียวแน่น <laughs> อยู่โอ้ <laughs> ค่อยประทับใจแล้วเอาแค่ประทับใจ
อยู่นี่ไหม เอายังไม่ขาวเลย
โอ้
ขาวก่อน
<laughs> ก็อยากอยู่นะคะแต่ว่าประทับใจค่ะเออใช่
ร้องไห้
จะกลับบ้านแล้วจะร้องไห้เพราะแม่ๆเยอะมากรู้สึกอบอุ่นมากค่ะ อบอุ่นจริงๆค่ะ <laughs> อย่าร้องไห้ตาม
ไม่รู้ว่าลูกจะร้องตามแม่หรือว่าแม่จะร้องตามลูก
<laughs> กลัวแม่ๆแหละค่ะจะร้องตามลูกๆ
จนกว่าลูกจะขึ้นรถเรียบร้อย
<laughs> ไหนเสือบอกว่าถ้าแม่ซาแล้วจะกลับแล้วเราจะได้ซาตอนไหนล่ะ
โอ้นี่กำลังซาครับกำลังซา
กำลังซา
เขาบอกรอส่ง
<laughs> ยังแน่นอยู่นะคะยังเยอะอยู่นะคะ โอ้ รออาบน้ำนะคะรอคิวอาบน้ำก่อนเด็กๆ รอคิวอาบน้ำนะคะ ภาพประทับใจนะคะจำบ่หูลืมเลยค่ะประทับใจมาก มีโอกาสก็อยากมาอีกนะคะ อยากมาหาแม่ๆอยากมาหา ทุกๆท่านบางท่านก็อาจจะไม่มีเวลาไปถึงสุรินทร์เนาะค่ะไม่มีเวลาไปถึงสุรินทร์ ก็ได้มานะคะก็ ดีใจค่ะ ได้มาหาดีใจมากเลย นะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แม่หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะลูกสาวลูกชายมาถึงที่นี่
นั่นน่ะ
ฮะดีใจไหม
กลับไปนอน กลับโอ้คือจะดีใจเนี่ยแม่ค่ายรู้ป่ะรีบทำงานให้เสร็จจะได้มาส่งอุ้มกับพี่บัว
เออ <laughs> ดีใจเนาะเราก็ไม่มีโอกาสได้ไปสุรินทร์เนาะเพราะว่ามัน
สักวันหนึ่งต้องได้ไป
สักวันต้องได้ไป
นี่
คิดว่าคงไม่ได้ไป
ลูกสะใภ้หลานสะใภ้
ชีวิตนี้ต้อง <laughs> โอ้ดีใจ
ดีใจที่สุดเลยเนี่ยมาเกือบไม่ทันถ้าไม่ทันร้องไห้แน่เลย
ถ้าไม่ทันร้องไห้
ได้อุ้มตัวจริงแล้ว
ยังเหลือเยอะอยู่นะคะแม่ๆนี่ยังไม่ถอยนะคะ พูดได้ว่าประทับใจมาก ยังไม่ถอยจนกว่าจะส่ง ขึ้นรถนะคะ ส่งเด็กๆขึ้นรถนะคะ
อุ้มจ๋าเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยก็หนูก็มีความสุข
ได้ตอนที่แห่รอบโบสถ์นะ ได้ยืนได้สวดมนต์กับพี่บัวกับอุ้มหนูดีใจมาก
จ้ะ
บอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ไง
หนูขอโทษด้วยหนูมือไม่ว่าง
มา
ให้แม่ถ่ายให้ก็ได้ เป็นความประทับใจนะคะแม่แม่ รอคิวอาบน้ำนะคะ เด็กๆอาบน้ำแล้วก็จะขึ้นรถนะคะ โหเยอะแยะจริงๆ เยอะจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจไหม
ประทับใจค่ะเพิ่งมา
เพิ่งมาโอ้
ถึงก็ไม่ทันใช่
ยเกือบจะไม่ทันเนาะ
อุ้ม ตัวใหญ่มากนึกไม่ใช่
ใหญ่มากเลยค่ะ
ดูในนั้นตัวนิดนึง เกิดกันไม่ทันเลย
อะไรอะลูกไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันอย่าเอาอุ้มเดี๋ยวนะ อุ้มไว้ด้วยนะ ไม้ลูกไม้ไม่เอา
ฮะถ่ายรูปกับแม่ค่ายเหรอ
ถ่ายรูป
ค่ะ บาสข่อยเป็นดาราเด้อพี่น้อง เป็นแม่ดาราค่ะ เป็นแม่ มีแต่ความประทับใจเนาะ จากไปแล้วก็คิดฮอดค่ะ คิดถึงนะคะ เพราะว่า อยู่กรุงเทพเนาะสิไปหาน้องๆก็อาจจะลำบาก แต่ว่าพอดีมาใกล้นะคะ ทุกๆคนก็อยากมานะคะ แล้วก็ไม่อยากกลับนะคะ
ยังไม่อยากให้กลับเหมือนกัน
เออ ยังไม่อยากให้กลับเลย คิดถึง
แต่ลูกจะกลับแล้ว
โอ้จะกลับก่อน พี่อลิสมาวันที่2นะคะ ยังสู้
FC สู้ตายแต่อุ้มไม่ไหวแล้วอุ้มต้องกลับไปพักผ่อนแล้ว
ยังสู้นี่พี่แอดก็ยังสู้นะคะ ไม่กลับนะคะ มีคนมารับแต่ยังไม่กลับค่ะ
ยังค่ะรอไปก่อน
รอก่อน
ส่งลูกสาวก่อน
ส่งลูกสาวก่อนไม่กลับนะคะ
น้องอุ้มนะ กลับบ้านก่อนนะคะ
คิดถึง แม่ค่ายกลับบ้านนี่ก็อู้คิดถึงนะอย่าคิดถึง 2-3 วันนี้ประทับใจเลย
นี่
จ้าอย่างนั้นค่ะ ค่ะ มีโอกาสก็ไปเที่ยวไปเล่นได้
ฉันยังดูนะนี่ อุ้มบุญจนใส่สูทนี้เลย
จ้า
เหนื่อย อะไรอ่ะ หาจะหาอะไร อะไรอ่ะ กินน้ำ
เหมือนแบบเรามารวมกลุ่มคนรัก <laughs> คนรักช้าง <laughs> เยอะมาก คนรักช้าง มารวมตัว
ตอนไหนวะเนี่ย เห็นคนเล็กๆเลยนะ เฮ้ย ตอนที่อยู่วัดป่าเทียม ยังตัวน้อยๆอยู่เลย
มาแล้วมาแล้วพี่ชื่น
ถ่ายรูปครับ
<laughs> อาบน้ำแล้วพี่ชื่น
ดำแล้วดำแล้ว
สาวโน เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ เด็กๆนะคะ บรรยากาศว่าเป็นยังไงแม่แม่ แม่แม่ยังเหนียวแน่น <laughs> ยังไม่อยากให้กลับ <laughs> มารอส่งเด็กๆนะคะ <laughs> โนอาบน้ำบ่แล้วติบันไทยบ่เปียก <laughs> ได้กระเป๋า
ตรงไหน
เดี๋ยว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 หนูปิดคลิปก่อนแป๊บนึง <laughs> ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ